มาเข้าเรื่องกันเลย
มัสยิดไร้หลังคาเพราะฟ้าผ่าตำนานว่าเป็นเพราะคำสาปจริงหรือที่นี่คือมัสยิดกรือเซะจังหวัดปัตตานีว่ากันว่าเป็นมัสยิดที่สร้างอย่างไรก็สร้างไม่เสร็จตามตำนานที่คนมักจะพูดถึงว่ากันว่าพี่ชายของลิมกอเหนียวได้รับมอบหมายให้สร้างมัสยิดกรือเซะลิมกอเหนียวผู้เป็นน้องสาวมาตามกลับจีนก็ไม่กลับลิมกอเหนียวจึงแขวนคอตัวเองข้างมัสยิดพร้อมคำสาปให้มัสยิดแห่งนี้ไม่มีวันสร้างเสร็จทุกครั้งที่สร้างใกล้เสร็จฟ้าก็จะผ่ายอดโดมจากที่พี่วาได้มีโอกาสถามคนในพื้นที่ก็เล่าว่าอาจเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสงครามในอดีตระหว่างสยามกับปัตตานีและจากข้อมูลในอินเทอร์เน็ตพบว่าเคยมีการขุดมัสยิดกรือเซะแต่ไม่พบคาร์บอนหรือเศษผงเถ้าของการเผาไหม้แม้ความจริงไม่อาจจะสรุปได้แต่มัสยิดกรือเซะยังคงเป็นแหล่งรวมใจของชาวปัตตานีและไม่ไกลจากมัสยิดแห่งนี้มีบ่อน้ำสามร้อยปีที่ไม่มีวันแห้ง